สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยาก เปิดเพจนะครับ เปิดเพจเพื่อทำคลิป reels นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่เฟซตัวเองนะครับ เสร็จแล้วให้กดไปที่โปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ของเฟซตัวเองนะครับ เสร็จแล้วให้ไปเช็คบัญชีก่อนนะครับว่า เนี่ยไปตรงแดชบอร์ดมืออาชีพก่อนนะครับว่า ว่าบัญชีเราติดแดงหรือเปล่านะครับ บัญชีส่วนตัวนะ กดเข้าไปนะครับ ตรงที่การแนะนำโปรไฟล์นะครับ เสร็จแล้วให้เลื่อนดูนะครับ ถ้าถ้าแบบนี้แสดงว่า ไม่บัญชีเราไม่ติดแดงนะครับ ถ้าติดแดงมันจะเป็นรูปเครื่องหมายตกใจแล้วเป็นสีแดงอยู่ตรงนี้อีกอันนึงนะครับ เป็นตัวที่สามนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าแบบนี้แสดงว่าไม่ติดนะครับ สามารถไปเปิดเพจได้เลยนะครับ กดกลับเข้าไปนะครับ กดกลับเสร็จแล้วให้ไปตรงเพจตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสร้างนะครับ กดสร้างตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตามผมได้เลยนะครับ ตั้งชื่อเพจนะครับ ตั้งชื่อเพจ ชื่อเพจก็เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะครับ ผมว่าสมมติว่าผมจะทำช่องเกษตรก็เกษตรนะครับ เกษตรลุงบัวอะไรก็ว่าไปนะครับ กดถัดไปนะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่เป็น Key Creator นะครับ Creator Digital อ่า Creator Digital ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสร้างนะครับ เสร็จแล้วก็อธิบายนะครับ อธิบายว่าช่องของเรามี อธิบายว่าช่องเราเป็นช่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ เกษตรนะครับ พอเพียงอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนเบอร์โทรนะครับ ถ้าใส่ไม่ได้นะครับ ให้ใส่บวกหกหกนะครับ เพราะว่ามันเป็นรหัสของประเทศไทยนะครับ ส่วนที่อยู่ก็ใส่ที่อยู่ของตัวเองได้เลยนะครับ ส่วนอีเมลกับเว็บไซต์ก็ไม่ต้องใส่นะครับ ใครอยากใส่ก็ใส่ได้นะครับ เวลาทำการผมก็จะใส่เปิดตลอดนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่รูปนะครับ ใส่รูปภาพของตัวเองนะครับ ไปแต่งในแอป Canva ก็ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะครับ เราก็ใส่หน้าปกอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ อันนี้หน้าปกนะครับ กดถัดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้กดข้ามนะครับ แล้วกด ถัดไปนะครับ ถัดไป กดเรียบร้อยเสร็จนะครับ ระบบก็จะพามาหน้าเพจของเราเลยนะครับ อันนี้คือสร้างเสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ อันนี้คือสร้างเพจของเราเสร็จแล้วง่ายๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็ไปใส่ รูปนะครับ ใส่หน้าปกนะครับ ใส่รูปโปรไฟล์ ใส่หน้าปก แล้วก็ ไปโพสต์ สร้างคลิป reels ได้เลยนะครับ สร้างเพจง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ไอ้พวกการตั้งค่าพวกนี้ก็ลองไปเล่นดูนะครับดำเนินการต่อเนี่ยลองไปเล่นดูนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ